พ่อหน่อย
ครับ
พ่อทำดีพ่อ
เดี๋ยวจะ เป่าหนูเป่าสิลูกเป่า เป่าเลยเนี่ยเป่า
ดูนะ
โอ้โหเก่งมากเลยเอาอีกเอาอีก
ดูนะ
เอา เอา จะกลับอีสานแล้วนะครับ
จุ่มจุ่ม
จะกลับอีสานแล้วเบิ้งพี่น้องเล่นน้ำทุกมือตากแดด ดำเมิด หน้าเป็นแบบ
แม่ไปแล้วแม่ ลูก
หนาการเลยการแดดการล่ม <laughs> หน้าดำหน้าแดงเล่นน้ำทุกวัน จะกลับอีสานแล้วครับโอ้โห เก่งมากเลย อีหล่าคือเฮ็ดเป็นวะ น้องพลอยมาให้พ่อทำดูหน่อย
ทำให้พ่อดูทำให้พ่อดู
ทำให้พ่อดูหน่อย
โอ้โห ไปเร็วอ่ะ
เก่งเก่งมากเลย
มาดูนะ ยังไม่ได้ไปเจอน้องสักทีอ่ะ น้องคุณอ่ะ
กี่ขวบแล้วพี่ป้า อ๋อ
จะโตไวมากเนาะ เมื่อกี้เพิ่งแบบเพิ่งคลอดเอง
ก็น่าจะกำลังเริ่มแบบอ้อแอ
เออ
แรกๆช่วงวัยนั้นเขาก็จะเรียกป๊าปาแหละออกเสียงง่าย อันนี้ก็
อ้าวมันต้องมีอีกลูกนึง
หมด นะอาตังหมดแน่เนี่ย โยนไหน
ตาเลยของเด็ก ตาลอยน้ำด้วยบ้าน
ซื้อเอาเป็ดเอาไปลอยไว้เอาลูกบอลไปลอย
พ่อแก่หน่อยเนี่ย
แกะออกทำไมลูกก็เล่นเล่นแบบนี้เลยได้ไหมอะ เล่นแบบนี้เลยได้ไหมไม่แกะได้ไหม เออเอาโอเคเล่นเลยนะ
โอ้โห
โอ้
คอยดู
หนากลางแดดกลางร่ม
คอย อาร์ซี่ซื้อมาให้แล้ว
อ่าคนละลูก
โยนเนี่ยค่ะ เอา
ไม่แก่หน่อยเนี่ย
โยนจริงเลยโยนอันนี้
แกะ
ให้อ่านนี้
เนี่ย
ไม่ต้องแกะเล่นเล่นอย่างนี้เลยไม่ต้องแกะเลยทำไงจ๊ะ
เล่นเล่นอย่างนี้เขาอย่างนี้ไปเลย
ทำไง ทำไงอยากได้ทำไง
ขอบคุณค่ะ
เล่นเล่นอย่างนี้เลย
ขอบคุณค่ะนะอาร์ตยังอ่ะ
อยากได้โป่ง
เล่นเลยไม่ต้องแกะ
ถือโทรศัพท์ไว้ให้พ่อถือโทรศัพท์ไว้ให้พ่อ เออพ่อจะแกะ เอานั่นวิ่งวิ่ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยุ่งเนาะ